จริงวัดเนี่ยวัดใหม่เนี่ยพระกินเณร
เฮ้ย
เออเรื่องจริง
พูดเป็นเล่น
จริง
ยังไงวะ
เณรปอกแปดพระปอกเก้า
เป็นไพ่เด็ก
กินเณรน่ะ พูดถึงเรื่องพระมีเรื่องเล่า
มีอีก
พระบวชใหม่กับพระเก่า
อืม
จริงๆอะพระบวชใหม่มันก็ต้องตามพระเก่าใช่ไหมล่ะ
เออ
อันนี้ก็พระบวชใหม่เนี่ยเขาชื่อพระลัง
อืม
พระลังส่วนพระเก่าเขาชื่อพระดำ
พลัง อืม
นี่พระดำเขาบอกอ่าพระพระลางหลวงพี่หลวงพี่ลาง
ครับ
เวลาเดินบิณฑบาตก็เดินตามผมนะเขาก็ออกเดินบิณฑบาตกันพอโยมใส่ข้าวเสร็จปุ๊บหลวงพี่ดำเขาก็ให้พรเลยอายุวันโนสุขังพระลัง
อืม
พระลังยืนอยู่ท้ายแงะมองเอ๊ะเรียกใหม่วะ เอ๊ะเรียกใหม่วะ ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไร
ให้สวดหรือเปล่า
ไปบ้านหนึ่งไปบ้านหนึ่ง
เออ
ไปบ้านหนึ่งก็ให้พรอีกอยู่พอโยมใส่ข้าวให้พรอีกอายุวันโนสุขังพระลัง
อืม อืม
เอ๊ะเรียกใหม่วะ
อืม
แงะมองแงะเริ่มตังหงิดใจแล้ว
สองเที่ยว สองครั้งแล้วเนี่ย
เออสักสามวันได้พอวันที่สี่ปุ๊บพระดำถามเลยหลวงพี่หลวงพี่พอที่จะให้พรได้ยัง
เออ เออ
ผมไม่ไหวและเสียงแห้งเอาได้ได้พระใหม่นำมั่ง
เออ
พอโยมใส่กับข้าวเสร็จปุ๊บแกว่าโดนแน่พระเก่าโดนแน่
เออ เออ
หลวงพี่ลังเขาให้พรเลย
จ้ะ
อายุวันโนสุขังพระดำ
<laughs>
ไปต่อยกันเลย พระต่อยกันนะดูดาว
เรียกคืนมั่ง
กูงง
เออเสร็จ
เออมาพลังพระดำทั้งไง
อืมแต่วัดเรื่องวัดนี่ก็ต้องคู่กันเรื่องผี
ผี
โอ้กระสือเลย
โอ้
แม่งพูดแล้วเจ็บใจเมื่อก่อนนี้ตอนเด็กๆเนี่ยเขามีกูก็ไปตามงานใช่ไหม
คนลุก อ่ะ
มีมีหนังกลางแปลงก็ไปดูดิไปดูเสร็จปุ๊บเนี่ยที่บ้านเนี่ยไม่มีใครไปด้วยเลยตอนนั้นต้องกลับคนเดียวแล้ว
เนอะ เนอะ
กลับคนเดียวโอ้โหเป็นเรื่องเลยมึงเอ้ยกลับไปถึงบ้านนะนี่วับ วับ วับกระสือแน่นอน
กระสือแน่นอนเลย
กระสือแน่นอนเลยกูถึงบ้านแล้วกูไม่รู้จะทำยังไงเห็นแล้วนะเห็นแล้วกูมันวับวับวับเข้ามาใกล้ๆแล้ว
ทำไงอะ เข้ามาใกล้ๆแล้ว
กูไม่รู้ทำไง
มึง
ตะโกนออกไปแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย
เรียกแม่เลย
เออเรียกแม่เลย
เออ แม่แม่มาช่วยเลย
แม่กูอะกระสือ
แม่มึง
แม่กู
เหรอ
แม่กูเอง
ไอ้นุ้ยนุ้ยอย่าดังแม่กำลังกินขี้
นั่นแหละ